โรงเรียนวัดทองสัมฤทธิ์คว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนไฮเซ่นบียอนด์ กลอรี่ยูธคัพ 2024 ไฮเซ่นแบรนด์เทคโนโลยีระดับโลกร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยและพันธมิตรทางธุรกิจ จัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชาย 7 คนในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีไฮเซ่นบียอนด์ กลอรี่ยูธคัพนะคะ จัดกันที่สนามฟุตบอล 1 ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากค่ะ โดยมีทั้งหมด 32 โรงเรียนเข้าร่วมชิงชัย ปรากฏว่าแชมป์ประจำปีนี้ตกเป็นของโรงเรียนวัดทองสัมฤทธิ์รับถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัล 30,000 บาท นอกจากนั้นยังได้ Smart e-learning ห้องโสตทัศน์ด้วย รองแชมป์เป็นโรงเรียนอิสลามสันติชน รับถ้วยเกียรติยศเงินรางวัล 20,000 บาท และอันดับที่ 3 เป็นโรงเรียนวัดบึงทองหลาง รับถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัล 10,000 บาทค่ะ นอกจากนั้นยังมีรางวัลยอดเยี่ยมอื่น ๆ ที่น่าสนใจมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ยอดเยี่ยม ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม นักเตะยอดเยี่ยมหรือว่า MVP ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม และรางวัลดาวซัลโวค่ะ